เนาะทำตัวนั้นนี่ได้ตัวนะ ฮะ
ไม่เด็กนะ
เนาะทำตัวนี้แหละ แตกกับชาวแกนมันเลยบ่เป็นหยังได้ เงินแต่ปวกเขาตัวนี้ทำซุมนั้นน่ะได้นี่ มีแต่ฮอดแกงคุ้งเถือดบ่ได้ แต่ก็ไม่นะมันนี่มัน แล้วก็หัวบันไดนี้นี่ หัวบันไดอยากย่านเดี๋ยว
เพิ่นว่าอยากได้อันไม้โต6 เมตรโลดสำบายเพิ่นว่า
โอ้แห้งอยากยากแล้วส่วนหลาย ทำไม4 เมตรนี่หลักๆอยาก
พอได้
ง่ายอยู่ไม่4 เมตร โอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเปิดภาพขึ้นมาในมื้อนี้เนาะพี่น้อง ทางบ่าวต้าเองก็อยู่บ้านดงมะแงวเด้อเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย จังไดเด้เนาะทางสาวแพรวาเฮาอยู่บ่มื้อนี้ เพราะว่า โทรให้สาวแพรวาเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบอกทาง เอื้อยแหวนเพิ่นอยู่ในเด้อว่าซั่นพอดีว่ามื้อนี้เพิ่นอยู่พอดีพี่น้องเอ้ย ป้าบ่เวียดเจ้าคิดคือข่อยอยู่บ่ มาเกี้ยงใหญ่เพิ่นน่ะนะ
มันจะแซ่บเนาะ
ป้าบางเนี่ยพี่น้องเนาะดกบ่เลย
ได้ชิมจักหมากคือสิดีเนาะว่าละ
<laughs> เจ้าของเพิ่นได้สิไปค้อนใส่หัวเนี่ยพร้าวเพิ่นก็เนาะเป็นงูนดู
บักพร้าวพวกพร้าวโพดโพเลยเนาะ
โอ้ยเนาะ ฮะเนาะถือว่าทางบ้านเพิ่นมันเป็นดินดงดินงามพี่น้องเอ้ย ป้า เฮาข่อยอีกแล้ว ยังบ่หลาบอยู่บ่ โอ้ยเนาะ มาแล้วไล่เพิ่นมา <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาหาทางครอบครัวของเอื้อยแบนเพิ่นคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็ ซื้อปึ๊บหรือว่าไปเปลี่ยนปึ๊บมาละ ไปเปลี่ยนมาเรียบร้อยละมื้อนี้ อ่ะแล้วก็มื้อนี้ซื้อน้ำส้มเนาะมาต้อนน้องๆแล้วเนี่ย เปลี่ยนมา ถือว่าห้องป.3 นี่บ่มีลูกเราบ่มีเฮียนแล้วเนาะ
แม่นมีแต่บ่ซี่
มีที่เป็นป.4 พี่น้องเนาะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นป.4 บาทนี้ แต่ว่าเปลี่ยนก็บ่ได้เปลี่ยนซื่อๆได้พี่น้องเนาะ ได้เติมเงิน เบิก 1 2 3 4 5 6 7 8 8หัว
อ๋อ
<laughs> 60,000 เปลี่ยน8หัว60,000เนาะพอดี บ่าวต้าก็ จกเงิน ตืมจะให้เนาะ เพราะว่ามื้อนั้นซื้อมา ถามแล้วคือว่าบ่ได้มี ผู้ลงแล้วบ่สามเนาะวิทย์แล้วว่าซั่น จังใดแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะปะนี่ก่อน น้องๆเพิ่นก็ยังให้อยู่นั่นนะ จังใดแล้วบัดคือแอบแท้
เนาะ
ไปแซวอยู่เนาะมาวันนี้แล้วปั่นเลยนะเข่าเราเนี่ยเอ้ยปั่นไวเลย บ่ต้าก็ว่าสิเกี่ยวเข้าพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนะแต่ว่าเบิ่งเปอร์เซ็นต์ ผลยังมีอยู่เนาะบ่เวียดเนาะ
ยัง
เบิ่งกันเด้อ และ บ่ต้าเกินไว้ บ่มื้ออื่น บ่วันพุธกับวันพฤหัสนะ สว่าฝนบ่ตก แต่ว่าเบิ่งนี่ วันพุธ วันพุธนี่ก็อยากจางๆลงอยู่เบิ่ง แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ผลนี่อยากมีอยู่นะ เนาะบ่เวียด
แม่น
นี่ยังมีมีอย่างอยู่ แต่ถ้าว่ามันบ่ตกมื้ออื่นพี่น้องเนาะก็พอดีแล้วให้มันแห้งมันควายพี่น้อง เพิ่นมาใช้ มาแก่ข้าวเนาะ ให้เอื้อยเราอันใส่ส่งใส่หยังให้ลูกแล้วก็ มีแต่จังใดก็ ขอกราบขอบมุกขอบใจเนาะขอบบุญขอบคุณทางคุณยายเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจทางบ่าวต้าเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยก็ขอให้ทางยายเพิ่นอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแห้งเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเดินทางไปมาทางใดตลอดปลอดภัยขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเพิ่นเด้อเนาะสาธุพี่น้องเอ้ย แล้วก็เรื่องไปซื้อไม้ซื้อหยังคุณยายเพิ่นว่าบ่าวต้าเว้าผิดเด้อว่าซั่นเอาเนาะหากว่าบ่าวต้าเว้าผิดจังใดก็ กราบขอโทษขออภัยนำเวลาพี่น้องเอ้ยเพราะว่า คุณยายเพิ่นเขียนมาหลายเนาะ อย่าว่า บ่าวต้าขี้องขี้คุยดอกพี่น้องเนาะ เพราะว่า จักสิตอบตัวใดก่อน <laughs> จักสิตอบตัวใดก่อนแล้วก็จักสิเอาเรื่องใดก่อนสินะก็เลย เนาะ พี่น้องเนาะ รายการ โอ้ โอ้
ยาวเหยียดปันหางบ้าว
โอ้ เอาหน่อยแม่เจ้าสิตอบตัวใดก่อนสิเริ่มเฮ็ดตัวใดก่อน ก็เลย ครับยายอย่างเดียวบ่ต้านั่น <laughs> เพราะว่า
แต่ความสิเว้าเนาะโอ
แม่น้
ยพี่น้องเอ้ย
ก็มีแต่ว่าช่วงนี้เนาะหากว่านู่นนี่นั่นก็แม่น ทางเอื้อยแหวนเราก็ยากเกี่ยวคุมเกี่ยวเข่าอยู่นะทางบ่ต้าเองก็ถ้าว่าสิ บล็อกตอกแตกหลายนะเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้าก็แม่น ก็บ่ได้แบบว่า ได้มาให้สะดวกสบายทัน เวลาก็ขอโทษไปนำนะเนาะ ไปซะบ่เวียดเดี๋ยวเข้าไปก่อน ได้นุ่งส่งเสื้อเรียบร้อยแล้วบ่ ผู้ใด บ่นุ่งส่งมาให้กินได้ ป้ามะขามกกไงแท้บ่เวียน จังไดล่ะบัดนี้เงาะไปอยู่พุ่นล่ะ
ว่านั่งดีๆ
เออ เนาะ
อย่ามาดิลูกเนาะ
โดยสวัสดีเอ้ย
โดยสบายดี
เออ
อย่ามาอย่ามามาก็ยากเขาน่ะ
หกคนคู่อยู่ตีลูกห้าเนาะ
เลย
ลูกหกได้
ลูกหกคน
ลูกหกอะไรพอดีเลยแล้วท่าน ไปแหวนเนาะ ได้เข่าปั้นได้จักชอบละ
ได้13ชอบปันกันกับเอื้อยแหละ
เออได้13
โดย
เออเนาะ ถือว่าสิกุ้มกินใช่ป่ะเอ้ย
บกุ้มเลยแล้ว
คนละ 13หรือว่าทั้งเบิดน่ะ13
13ชอบรวมเบิด
เออ
แล้วแล้วก็สิหารับจ้างเกี่ยวข้าวซื้อกินจังสิได้ดน
เออ พอดีแหละ
โดย
อย่าว่าชั่นว่าซี่เด้อสิไปให้อลีอยู่บ่สิมาฮับ
โดย ไปไสน้อ
เกี่ยวเข้ามาแล้ว
ถึกมื้อวันหยัง
อันนี้คือเกินไว้นะนี่
โดย
มืออื่นนี่ยังบ่พาวเนาะบ่เวียดเนาะเพราะว่าคือยังอยากคึมๆอยู่
โดย โดย
มือวัดประหัต
ถึกมื้อวันพฤหัส โดย
ถ้าว่าฝนบ่ตกได้เด้อ
โดย
แล้วสิเอาเบอร์ไว้มันยังไง
โดยโดย
อยากได้อยู่10คนถ้าวันละแสน
วันละแสน
ได้อยู่บ่ หรือว่าวันแน่ใดแล้วเพิ่นจ้างกันนี่
เพิ่นจ้างเดี๋ยวนี้นะวัน150,000กินน้ำเพิ่นแล้ว
วัน150,000กินน้ำเพิ่น
โดย โดย
เออจังซั่นแหละ สิเอาเบอร์ไว้เนาะแล้วก็สิเมื่อถามเบิ่งทางบ้านก่อนเพราะว่าบ่ต้ายังบ่เคยจ้างจักเทื่อ
โดย โดย
ว่ามันถูกวันนึงเท่าไหร่อะนะ
โดย
เออถ้าว่าทางนี้ก็150,000ทางนั้นก็150,000เสมอภาคกันแล้วก็โอเคเนาะ
โดยวัน 150,000กินน้ำกระเจ้าแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวใช่ เออเรื่องอยู่เรื่องกินนะบ่มีปัญหาดอกนะคนบ้านเฮามันนั่นอยู่แล้ว
โดย โดย โดย
เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเอ้าเป็นอะไรคือแอบพุ่นน่ะ
เพิ่นอาบน้ำแล้วให้อีมาลูกอีมามา
เอ อมาพี
มาไว้นี่มาเอาน้ำส้มนี่ไว้ไว้
่ โอ้ยไผสิให้เว้ย
ไปไปเอาน้องมาไปไปเอาน้องมาไป้
โอ ไปยั่วอยู่หั่น
ไปลูกไปไปเอาน้องมาดูเป็นบ่
เพราะว่าคิดว่าอยู่คุณยายเพิ่นก็ท้วงอยู่เอ้าใช่ว่าสิจ้างเขาเอ้ยแหวนว่าซั่น มันฝนตกเลยเฮาสิจ้างหลายคนแล้วมันบ่ได้เนาะ
โดย โดยแม่และพายุยังมาแต่ในบ้านนี่ก็ยังมัน หาวิทย์ผลหักไม่ได้เนาะเบิดนะพันยังจะมาอีกเด้
เออ คือจังซี่ได้นี่ว่าคือสิบ่ตกนะแต่มันครึ้มมาอยู่สมมุติว่าเกี่ยวเด้ฮะ
โดย
มันห้ำอยู่พรนี่แฮงกระเต็กกว่าห้ำเป็นนี่เด้
แต่ ว่านี่ก็ยังออกไปเสิร์ชเอาข้าวมามันนี่ก็พึ่งจนจะเป็นอันอื่นญาติฝนตกเลยกู้แล้วนี่ก็
เดี๋ยวสิจดเบอร์ไว้ดอกคือบ่ต้าเว้าน่ะเอาจังซี่มันจังง่าย
โดย โดย
สมมุติเนาะ
มีแต่คันว่ามันแดดเลยมีแต่โทรมาสั่งรถ สิหาคนไว้แต่โทรมาแต่ตอนแรงหาคนตอนแรงรถมันง่ายนะ
โดย แมน
จังว่าตื่นมาได้ไปรถสิ
เออแล้วบ่ต้าสิมาหับเอาดอกเนาะ
โดยโอ้ยได้แล้ว
เอาเบอร์รถมันจังง่าย ใช้เบอร์เจ้าจื้อบ่
จื้อ55742347
5 5 7 4 2 3
2 3 4 7
4 7เบอร์บอต้าบัดนี้
โดย
9 4 4 3 3 0 5 0 เพราะว่ามันจังง่ายเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ
โดย
เพราะว่าคิดอยู่ท่านสิเกี่ยวมื้ออื่นนี่มันยังสิบ่เสี่ยงโพดบ่ ว่า เพราะว่าถ้าเกี่ยวปุ๊บนี่ห่วยมันบ่ได้น้อยเด้
ในบ้านนี่ก็ยังถ่าวันพุธวันพฤหัสวันพุธวันพฤหัสไผกะมันหักพายุนี่แน่มันยังบ่เบิดเนาะ
นี่แหละจังว่าคิดน้อยคิดใหญ่อยู่แต่ว่าเบิ่งเปอร์เซ็นต์ผลมันคือว่ายังมีอยู่สินะ
ยังมีอยู่ได้
เพราะว่ากับอีอย่างเข้าก็บ่อนใดมัน
จ้างคนจะสมมุติว่าจ้างเป็นชิปเจ้าไปสิเสิร์ฟบ่ไหวได้บัดนี้ตากก็บ่ไหวเด้
เกือบว่าอยากเลี้ยวซะไปอย่าว่า 10คนนี่
<laughs> โดย แม่น
เกือบว่าอยากเลี้ยวรถพี่น้อง
ฮอดอยากแล้วแล้วแหละ
เพราะมันให้ไว้ใหญ่ได้ทวิตให้ใหญ่แล้วนะ
อยาก
10 คนน่ะมื้อเดียว
มือเมื่อไปเลย
พาวลูกบ่พาว อยากแล้วไปแล้วผัดอันผลจากมาบัดเดียวเด้เฮ็ดบ่ได้บัดนี้
อันนั้นแหละจังว่าคิดอยู่นะ
กินข้าวโตะฝนตกห่ำแล้วบัดนี้
เพราะว่า มันคือเฮาเว้าแหละเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้นะพายุยังเข้าอยู่
โดย
แล้วก็เอ้าเกี่ยวมาเรื่องปึ้มก่อนปึ้มนี้บ่มีแล้วผู้เรียนป.3เนาะ
โดย โดยบ่มี
ก็เลยเปลี่ยนมาพี่น้องเนาะ
<laughs>
มีแต่ปันกันเองเด้อ
โดย
ผู้ใดเรียนอยู่ห้องปใดแหละเอาห้องปนั้น
โดย
มีแต่ห้องป.4เนาะ
โดยของปสี่แล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8เฮาเอาเมื่อมันจะหัวบ่เวียด
จักแล้ว
คือว่าประมาณ6หรือจักเนาะ
ป้า
คือว่าหกหัวนี่
คือเอามาหลายแท้ซะ
มื้อนี้เพิ่นคือให้หลายอย่างว่ามื้อนี้
สิแม่นมันโตหกหัวนี่สิแม่นราคาหลายแหละเลยให้หน่อยบ่
จักแล้ว
ตัวนี้ย่านราคาต่ำหั้นนะสิบ่ว่า
เพิ่นให้ค่อยตื้มอีก
เออ
แต่ว่าค่อยสิให้ในจำนวนส่ำเก่ายันว่าแบบเพิ่นให้มาผิดมาหยังแหละสิได้คืนเพิ่นเนาะ
โดย โดย
อ้าวพอ นี่นะมันยังมีอยู่นี่ยายเพิ่นบอกมาอยู่นี่เด้อ มื้อนั้นน่ะได้แต่ผู้อันที่3เนาะ
โดย
ได้แต่ผู้ที่3อย่างคนที่1เด้อที่จะเอาตามรายการให้คือเก่ามันจังบ่ยากกัน ว่า
มาไว้ลูกมาน้ำส้มน้ำน้องมาไว้
มาไว้พระสิให้ค้นเก่งเว้ย้
โอ ยจัดให้เด
เลื่อนก่อน ว่ายายเพิ่นส่งมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้มาไว้มาเอาน้ำส้มนี่ลูก
เรื่องเฮือนเรื่องชานได้ซะเอื้อยจังได๋ฉันยังบ่พาเว้าติ
จักแหละ <laughs> เรื่องเฮือนเรื่องชานกันยังบ่ฮู้เนาะ
หนังสือป.4 ฮอดป.4 มื้อนั้นเนาะ
โดย
ฮอดป.4 ซื้อหนังสือสั้นป .4 วิชาคณิตจำนวน2เล่ม
อย่ามานั่งพี่ลูกอย่ามานั่งพี่เจ้านะ อย่าเฮ็ดรถนะให้เพื่อนรถเลย
เอา คณิตศาสตร์เนาะเด้อออกไว้ก่อน
โดย
คณิตศาสตร์คณิตศาสตร์จำนวน2เล่ม
เดี๋ยวเนี่ย
ลูกเจ้าเฮียนตัวใดป.4 ก็ให้ แล้วก็ วิชา ภาษา ลาวจำนวน2เล่มพี่น้องเนาะ อ่ะ จำนวน2เล่ม แล้วก็
เอาไว้ดอกซ่อนไว้
จำนวน2เล่มเนาะ
ซ่อนไว้
แล้วก็ซื้อเหล็กตะปูแน่มื้อนั้นซื้อแล้วเนาะคนตีซื้อแล้วพี่น้องเนาะ
เสร็จแล้ว โดย ให้เพิ่นให้ <laughs> เพิ่นให้
สัว ฮะ
เพิ่นให้เพิ่นไปผู้โอ้ย
ยาดอกบ่เป็นดอกคะแนนมา
ระวังงัวชนเด้อ <laughs>
แล้วก็เรื่องไม้ว่าให้คุยกันก่อนนี่เพิ่นคร่าวๆไว้ แต่ยายเพิ่น มาหลายเกี่ยวกับปลูกนั่นปลูกนี่เนาะ นี่ก็เพิ่นเราลงทุนให้เอ้ย
อันโดยทางผู้ใหญ่ทางชาวนวล
กับย่านผู้เก่าให้รู้จักแหละ
จะว่าแม่น
เพิ่นจังให้บ่ต้าเนาะ
ผัด โดยผัดบ่มีหม่องปลูกนะบ่มีหม่องเฮาวางพืชนะ บ่มีหม่องอันนะอะไร
อืม
ก็ดินก็มันเบิดเท่านี้แต่ห้องน้ำห้องในก็ยังบ่มีส่ำนี้ดินกะ <laughs>
คือว่าแหละเนาะ
โดย
ห้องน้ำก็มันเฮ็ดบ่ได้แล้ว
โดย
ส่วนเฮือนซานลานแป้นก็คือเห็นแล้วพี่น้องเนาะสังกะสีนี่เด้อแต่ว่าไล่อัน ตามมันเก่านี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10แผ่นเลยเนาะ
โดย
10แผ่นเลยพี่น้องเอ้ย มันก็หัวอยู่บ่เอ้ย
หัวและนอนบ่ได้ฉันก็บ่ลงนอนเฮือนพ่อท่าแหละฉันก็บ่นอนเฮือนพ่อเฮือนแม่แหละอันนี้ก็เฮือนแม่พ่อแต่ก็พ่อเป็นเคยแล้วเพิ่นมาอยู่นำเมียเด้
เลยลงมาอยู่พี่
โดยลงมาอยู่พี่นอนเฮือนหลังคา ผู้วังลบมันผู้หัวเบิดหลังลบมันน่ะ
อืม
<laughs> นอนบ่ได้เลยจังว่าอันน่ะบ่ได้นอน
อืม
บ่ได้นอนก็แม่นบอกเพิ่นความจริงบ่ได้นอนก็แม่นเพราะว่ายามฝนแล้วนอนบ่ได้คันยามมันบ่มีฝนแล้วใครแน่ นอนน่ะ
อืม
<laughs>
ก็คือเว้าในบ่อนใดมันนี่เฮาก็อยู่ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อยู่ไปก่อน ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเว้าแหละคุณยายเพิ่นก็ฝาก มาหลายเรื่องหลายราวอยู่เนาะถามเรื่องไม้แน่เรื่องเฮ็ดเฮือนแน่
โดย โดย
นู่นนี่นั่นหลายแนวอยู่บ่ต้าก็เลยจัก สิอันรับเรื่องใดก่อนก็เลยว่าเอ้าแต่ว่า นี่ก็พูดแหละสว่างเวียกก่อนว่าซั่น เจ้าเองก็ยังมนงตุงตัวอยู่เนาะ <laughs>
โดย อันคือสำนวนเพิ่นว่าแหละเพิ่นว่าหาได้บ่ไม้บัดมันบ่มีไผขายเนาะต้นละ 300,000 400,000
ไม่หยัง
ไม้แบบไม้เสาหั้นนะ
โอ้
เสา6 เมตรหั้นนะ6 เมตร 50
โอ้ยบ่ มันต้นละพันพุ่นเดี๋ยวนี้นะ
โดยต้นละพันก็เจ้ามาส่งนะ
แต่ว่ารวมมาส่งเพิ่นก็ไล่ค่าน้ำเมือกน้ำมัน พันหนึ่งก็7-8แสนแล้วได้พี่น้อง
บัดเพิ่นเพิ่นบ่ให้เกินนั้นต้นหนึ่ง 300,000 ต้น 350,000 เพิ่นบ่ให้ขนาดว่าเว้านำน้องน้องผัดเอาเมียอยู่บ้านอื่นแหละมีบ่ไม้อยู่บ้านอื่นว่าบอกถามนำน้องหั้นนะ
บ่ได้ อืมอืมอืม อืมอืม
เลยสิเล่าสู่ฟังดอกว่าอัน
อืม
น้องว่าคันว่าเขามาส่งให้แล้วเอื้อยว่าต้นละ500คือเก่า
อืม
ว่าก็เพิ่นยังตีแพงอยู่ก็เลยบ่จักแนวหานะยังบ่จักทางหาเพิ่นเพิ่นว่าเอออย่าฟ้าวว่าใจเย็นๆก่อนเพิ่นว่า
อืม อืม อ่า
สาวนวลเพิ่นก็บอกอยู่
คือ
สิมาลูกมาเอานี่มา
มาเอาด้วยล่ะเด้อ
มาไว้ลูกไว้ไว้ ให้แอบแล้ว
อืดอืดอยู่ว่า
ของกูมื้อนี้นะเฮาสิเอาชื่อก็บ่ได้
เมื่อนำเพิ่นเด้อ
มาไว้มาไว้
มาไว้ลูกมาไว้
ลอง มาไหมเจ้าลองไปยั่วเพิ่นเบิ่งก่อนนะเจ้าว่าให้แม่ไปยั่วหรือเช้าแจัดรูปจักเนาะ
มาลูกมานะ
ไปหาบ่เวียดมาเบิ่งเฮือนเพิ่นอยู่เฮา เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เผานี่ก็ บ่แม่นว่าเว้าดอกเนาะบ่เวียดเนาะ ถ้าว่าต้นอันลักพัน 1,200ขึ้นไปแล้วน่าสิมี
เนี่ย
ถ้าว่าเฮาไปตัดเองแล้วต้นละพันก็น่าจะได้อยู่ เฮาไปตัดเองอะนะ
เนี่ย
แต่นี่
หายากแล้วต้นเขาเดี๋ยวนี้
เอาเพิ่นตัดบัดนี้เพิ่นตัดบัดเพิ่น
ตัดมาพาอีก
ไล่ มาแก่มาหยังแต่ว่าเสากลมก็อีกราคาหนึง
โอ้ย นี่
แต่ว่าเสาเหลี่ยมนี่สูสีก็รถกับเสาดินพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
นายเพิ่นก็ว่าอยู่ คือค่าน้ำเมือกน้ำมันนู่นนี่นั่น ก็คือบ่ต้าบ่แหละเนาะบ่ต้าก็จะคิดว่าไงบ่หลายยันมันผิดนะ นี่แต่ว่าเอ้าเพราะว่าทางสาวนวลเราก็คือสิฮู้ดอกเพราะว่าเราแฮงเข้ามาก่อนบ่ต้าอีกสินะ บ่ต้าบ่ค่อยฮู้หยังปานใดพี่น้องเอ้ย จำอันนี้ก็ เสานี่เบิกอันนี้นี่ มันคุ้งแกนมันเลยบ่เจ้า เป็นเสาเก่าเลยเนาะทำตัวนั้นได้ตัวนะ
แม่ ไม่แดงนะบ่ตาย
ฮะ
ไม่แดงนะ
เนาะทำตัวนี้แหละ แตกกับชาวแกนมันเลยบ่เป็นหยังได้ เงินแต่ปวกเขาตัวนี้ทำซุมนั้นได้นี่ มีแต่หอดแกงคุ้งเถือดบ่ได้ แต่ก็ไม่นะมันนี่มัน แล้วก็หัวบันไดนี้นี่ หัวบันไดอยากย่านเดี๋ยว
เพิ่นว่าอยากได้อันไม้โต6 เมตรโลดสบายเพิ่นว่า
โอ้แห้งอยากยากแล้วส่วนหลาย
ยากแล้วไม่ของมัน
แต่ไม้4 เมตรนี่หลักๆอยาก
พอได้อยู่พอหา
ง่ายอยู่ ไม้4 เมตร แต่ไม้6นี่บ่แม่นเว้าดอกเอ้ย มัน แต่ผู้แก่ไปชงก็ยังอยากจมอุ้ยแล้วนะ
โอ้ยมันยาวเนาะแกยาก
ป่านี่ก็บ่ได้เด้อเนาะป่านี่ก็เพราะว่าคือบ่ต้าเว้าแล้วเงินเบิดแล้ว งบเบิดก่อน ว่าค่อนข้างที่ว่าจำกัดอยู่เนาะพี่น้องเนาะมันจำกัด คือไอ้แหวนละว่าเนาะเป็นไม้เป็นหยังก็เพิ่นให้งบมาแบบ บอกราคาเลยเนาะบ่ให้เกินต้น 300,000
โดย
300,000 350,000
350,000
บินแห้งดีกว่างบเลย
มันงบบินๆนี่สินะเพื่อเฮา
มันผัดบ่มีไม้ผัดไม้แพงหั้นนะเลยบอกเพิ่นไปว่าบ่มีไม้ว่าบ่จักทางหาแล้วสาวนวลว่าเจ้าสิมีรถมีรางไปบ่โอ้ยแต่เฮ็ดนาก็ยังบ่มีรถแล้วเนาะ
อันนี้รถไถไปค่ะ
รถไถอันยืม ป้ายืมรถไถย่าเพิ่นนี่นะ
ยืมไผกะยานะคะแนนยืมได้แต่ว่า
โดย อันนี้ผัดเฮ็ดน้ำเอื้อยหั้นนะเอื้อยยืมของเจ้าเนาะตัวเองผัดบ่มี ถ้าเป็นของรถเอื้อยยังใครอยู่นะ
โดย
สาวนวลเพิ่นก็ถามอยู่คันจะมีรถมีรางแล้วเจ้าไปแก่อยู่บ้านกล้วยโอ้ยว่าบ้านกล้วยแฮ่งบ่จักทางผัดแฮ่งไกลซ้ำว่ะ
ไม่ยังเลยบัด
แต่รถใหญ่ก็ยังไปบ่ได้แหละ
บ้านป้ากล้วยนั่นคือบ่าวต้าเว้าแหละมันไกล
ภาษารถไถผัดสิได้จักต้นเนาะคันว่าไปกะ
สมมุติเด้อสมมุติว่า เจ้าสิไปบ้านป่ากล้วยจากบ้านดงมะแง้วไปพุ่นนั่นข่อยเว้าโลดค่ำได้
โดย
ครับ
เผื่อมาอีกเนาะ
คิดว่าเฮาขี่รถจักรนี่เด้อ ตะกี้บ่าวต้าก็เที่ยวดูทางนั้นเนาะเพราะว่าไปเฮือนน้องเตี้ย
โดย
เฮือนน้องหิน บ้านป่ากล้วยป่าแหนแล้วก็บ้านคำตรงล่องพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
FC หลายๆคนก็คือสิฮู้อยู่ดอกผู้ใดเคยติดตามก่อน
โดย
อาจจะไปขนาดรถจักรนะ
โดย
ยัง5 โมงแลง6 โมงแลงแล้วพากันอ้วนกลับแม่นก็บ่แม่นดอกว่าตั้งเบ็ดเด้งๆๆไปแต่ว่าค่อนข้างที่ว่าไกลเนาะ
เผื่อฮอดเนาะ หากเช้าเมื่อยพักผ่อนในแหล้วเนาะไปกะเพื่อสิฮอด
คือ น้ำมันรถไถเนาะ
อืม
คือใช้รถทอกรถไถ
อย่าเฮ็ดนะ
ก็คือบ่ต้าเว้าแหละแต่500,000ก็ยังยันอืดอยู่
อ้ออาเด้ค่ะเจ้าเข้าโรงเรียน
นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็จักคุณยายเพิ่นให้ซำใดแหล้วนะเพราะว่าคุณยายเพิ่นว่าบ่ต้าเว้าผิดเด้อว่าซั่นเรื่องไม้เรื่องน้ำมัน ก็เลยอ่ะเนาะบ่ต้าก็ บ่ยาแหละว่าซั่น ไม่หยังละบาดนี้เมียส่งหยังเด้มาบาดนี้
ปึ้ม
โอ้ยเนาะ ซื้อแว็กให้ผัวใช้บ่ละบาดนี้ โอ้ย จักดอกบ่จ๊ะนี่สิเคยใช้แว็กใช้จิว เนาะเห็นผัวหัวหยองหัวยองนะเบิ่ง
ไปตามลมตามแรงเลย
<laughs> บ่ได้ค่อยใช้แว็กใช้จิวนะ
<laughs> เพิ่นย้านขี้ฝุ่นจับเด้
ตั้งใจเฮียนเด้อล่ะ
โดย
เข้าก็แล้วก็ให้เพิ่นลงเลยติบัดนี้
ลงแล้วให้ลงวานนี่แหละว่าให้อ้ายเพิ่นพาไปในเด้อว่าพาไปแล้วคันถ้าว่าเพิ่นอยากได้เงินกับแล้วแม่หาเงินให้บอกเพิ่นจังซี่แล้วไปว่าแม่ว่ามันได้เข้าโรงเรียนนั่นห้องโปรแกรมน่ะบ่ได้เสียเงินว่าซั่นนะ
เบิ่งเอาเงินให้พอได้ซื้อขนมเนาะมีบ่ใบจ้วยนี่
ว่าจังซั่น
บ่ต้ามัก
มาแม่ล่ะมาแม่
ใบอันเก็บมากาแฟได้เก่า ผู้น้อยบ่ทันลงเฮียนผู้น้อยเนาะ
มาพี่มานั่งพี่มานั่ง พี่มานั่งนะ
ยังน้อยสิให้ได้นี่บ่คู่กันอ้าผู้นี้
ทูอ่ะลูกทูเอา
อย่าเขินอย่าเขิน
บ่เอาเนาะ
ผู้อ้ายอ่ะ
เลยอ่ะทูอ่ะยกข้าวลูกทูขอบใจเด้อฉันนะ
ผู้นี้นี่คือหันหลังให้อ่ะ
เอาไหมลูกเอา
เอาไว้เพิ่นยันเพิ่นเงาะอีกหน่อยใช่อีกเนาะคู่กัน
ไปคั่วเห็นเด้
มีแต่จังซั่นแหละเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกเขาเอาปื้มนี่แหละมาเปลี่ยนมาส่งมาให้แล้วก็ถือว่าครบ
โดย
บ่ได้ติดนี่หยังกันนะเด้อ
โดย
มีแต่เรื่องเกี่ยวข้าวเด้อฉันสิติดนี่ก็ได้
โดย เดี๋ยว
จังใดก็เดี๋ยวสิโทรมาหาดอก
ข้าวแหละ โดยโทรมาบอกตอนแรงเลยว่าเออเอาจักคนจักคนแหละ จังหาคนเนาะเท่านั้นเท่านี้นะ
โอเคโอเคเอื้อยนอกเอื้อยนางนำนี่ถามเพิ่นเบิ่ง
โดย
แต่ว่าเด็กน้อยนี่บ๊ายบายได้เด้อเอาผู้ใหญ่ๆนี่ได้
โดย โดย บ่คันอันทำมันร้านในเฮือนน่ะเป็นเกี่ยวน่ะ
บ่ ผู้ใดเกี่ยวเป็นทำที่เจ้าเบิ่งโอเคทำบล็อกปอกแป๊กไป
โดยเขาเคยไป โดย
ให้อีกไรเก็บแต่งมันก็บ่ไหวเด้อ
<laughs> บ่เอาเนาะบ่เอาสำนั้นหาผู้ใหญ่เอา
เออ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 
หาผู้ใหญ่เอา
ไปเด้อเออทางแม่เว้าเด้อ
สิหาผู้ใหญ่เอาแล้วไปช่วยเนาะ
เออนั่นแหละ
แล้วก็กับพ่อในเฮือนนี่คันแม่นยากเล็กน้อยกะให้พ่อไปช่วยอีกแห่งนึง
เออ คือบ่ต้าเว้าแหละแถว10คนนี่มื้อเดียวสมมุติคือฝนตกมาก็แม่นบ่ทงนะก็เลยว่าใจเย็นๆซะก่อน
โดย
ว่าพวกนี้น่ะสิมีต่ำ
สุดแล้วแต่บ่าวต้าแล้วเนาะเมื่อใดบ่าวต้ารายงานมากับแม่นหาเมื่อนั้นนะโดย
จวดเลยเนาะ บ่เกินมื้ออื่นนอกเดี๋ยวจะให้คำตอบเนาะตื่นเช้ามาถ้าว่าเอ้ยแหวนวันพฤหัสเด้อก็แม่นวันพฤหัสนะ แต่ว่ามื้ออื่นนี่บ่ต้ายังอยากขะแม่งขะแม่งอยู่
ปาดใส่วันมาหาแต่โก้โก้ตอนเช้าเนาะคือมีอะไรได้คือในบ้านนี่
นั่นแหละเกาหัวเกาหัวงอกเลยท่านน่ะ
ตอนแรกเลยตอนแรกมาหาแล้วคนงานตื่นเช้ามาพอผลจากมาบ่ได้หาซ้ำ
ไหวเนาะ หามีแต่นั่นแหละเอ้ยโดกลับก่อนเด้อโดเนาะสบายดีเออผู้นั้นโอ้ยหูจะควบไปจะเฮาบ่าวเวียด
โดย โดยสบายดี
เนาะ
สาวนวลเพิ่นก็ว่าเด้อโอ้ยเอ้ยแหวนเอ้ยว่าเฮ็ดเฮือนเจ้านี่เพิ่นจะเฮ็ดช่องนั้นเพิ่นจะเอาแบบว่า6 เมตรนั่นเพิ่นจะเฮ็ดเฮือนสองชั้นเลย
โอ้ยเฮือนสองชั้นเลย
โดยเพิ่นว่าจังซั่น เพิ่นบอกมาน่ะบ่ต้องเฮ็ดจังซั่นจังซี่เพิ่นว่าเฮ็ดเฮือนหลังเฮ็ดเฮือนสองชั้นให้เพิ่นว่าและคันใดก็เฮ็ดซอกแซกซอกแซกว่าสาวนวลเพิ่นว่าเพิ่นก็อุกอยู่ <laughs> ว่า
เฮ้ยอยากได้คักแหละ เงินพอ เฮือนได้พี่น้องเนาะ เฮา ถ้าเฮามีเงินนี่เฮ็ดงามทำใดก็เฮ็ดได้นะขอเพียงแต่ว่าเงิน <laughs> เออเนาะบ่ต้าก็บ่ค่อยฮู้หยังหลายดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าทางสาวนวลเราคือสิ ฮู้ก่อนบ่ต้าหลายอยู่ ได้บ่เวียดเฮาไปจั่งใดต่อบัดนี้
บาทนี่เนาะ
เบิ่ง
แต่ผู้สิว่าแล้วบาทนี่
พี่น้อง FC ก็คือบ่อยากเบิ่งให้แท้คลิปนี่เนาะ
โอ้ยชั่วโมงละ100เมื่อยแล้วบาทนี้
บัดยามไปแต่บนเก่าหลายโอ้ยไปแต่บนเก่า <laughs> บัดยามไปบนใหม่คือบ่อยากเบิ่งแหน่ โอ้ยใจนะมึงเอาดีกว่าซะเนาะเอาจังใดก็ขอบมุกขอบใจละลายพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบมุกขอบใจทางคุณยายเนาะหากว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย